แอนนาประกาศตั้งเงินรางวัลใครเจอผ้าผูกเอวสีขาวแตงโมวันเสียชีวิต ยังเป็นประเด็นร้อนที่สังคมต่างรอฟังบทสรุปหลังการพลัดตกเรือของแตงโม ภัทรธิดาเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ท่ามกลางคำถามข้อสงสัยมากมายที่หลายภาคส่วนออกมาเคลื่อนไหวช่วยกันผลักดันให้เกิดความชัดเจนถึงปริศนาการเสียชีวิตที่แท้จริงนั้นคืออะไร ล่าสุดแอนนาเพื่อนสนิทแตงโมนั้นก็ได้ออกมาประกาศกลางรายการเผ็ดมันบันเทิงว่า จะควักเงินส่วนตัวจ่าย 30,000 บาทหากใครเจอผ้าผูกสีขาวของแตงโมที่ใส่ในวันเสียชีวิตให้ส่งมาตรวจสอบ อย่างน้อยได้นำมาต่อยอดได้มีคราบไหมฉีกขาดไหมผ้าเป็นยังไง หากผ้าไปติดแถวบ้านใคร ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นผ้าที่แตงโมใช้ หรือใครไปงมเจอ ฉันให้เงินสดเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะพิสูจน์ได้ว่าเป็นผ้าที่แตงโมใช้อ่ะดิฉันให้เลย30,000
นะครับ
เพราะอย่างน้อยอ่ะ
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ